ได้ยินไหมคะ
เปิดแล้ว
아니 나와 나올 것 같은데
ได้ไหมแบงค์
แต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือเป็นเขาไป
ได้ค่ะ 아니 나와 โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่นะสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะไปค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เอาวันนี้มาเปิดตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ Oppo Reno สิบห้า Series ห้าจี นะคะ ก็เป็นน้อง Oppo ตัวใหม่นะคะ ที่ดีไซน์น่ารักมาก ๆ ข้างหลังมีแสงออโรราด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้กับทุกๆ คนนะคะ ที่ชอบทำคอนเทนต์สายคอนเทนต์อย่างมินนี่ก็ชอบถ่ายรูปมาก ๆ นะคะ เพราะมีฟังก์ชันเอ่อทั้งเกิดทั้งถ่ายเซลฟี่นะคะระยะ ศูนย์จุดหก เท่า แล้วก็มีถ่าย portrait ระยะ สามจุดห้า เท่าค่ะ
อย่างตัวนี้มันมีความพิเศษอะไรยังไงช่องยัง
โอ้ก็อันดับแรกนะคะดีไซน์สวยมากนะคะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีฟ้านะคะมินนี่ก็ชอบสีฟ้าเหมือนกันสวย แล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็เอ่อที่มินนี่ชอบอย่างหนึงคือปกติเวลาถ่ายเซลฟี่เรารู้สึกว่ามันแคบ แต่ว่าอันนี้ก็คือเลนส์เขากว้างนะคะ ระยะ ศูนย์จุดหก เท่าก็คือเห็น เราไม่ต้องยื่นไกลมากก็เห็นได้ทั้งบรรยากาศแล้วก็ตัวเราด้วยค่ะ
เวลาดูคอนเสิร์ตก็จะเหมาะ
เหมาะมากค่ะ ก็เหมาะถ่ายเซลฟี่เพื่อนหลายๆคนก็เห็นเพื่อนทุกคนแน่นอนอ่ะถ่าย portrait ก็ซูมแบบ สามจุดห้า ซูมได้ไกลมากๆเลยค่ะยังไงภาพก็ยังคมชัดสวย
อ่ะโอเคฝากฝากหน่อยลูก
ค่ะก็อยากฝากน้อง Oppo Reno สิบห้า Series ห้าจี นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อฝากผลงานของวันนี้ด้วยได้ไหมค่ะก็เดี๋ยวเอ่อเร็วๆนี้นะคะ เพลงของ i-dle ก็จะปล่อย ภายในเดือนมกราคมนี้ให้ฟังแน่นอนไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี World Tour แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้จะมาเล่นที่ Impact Arena นะคะยังไงก็ ใช่ก็มาดูพวกเรากันได้นะคะ แล้วก็เออถ้างานเดี่ยวก็เดี๋ยวเออมินนี่เพิ่งปิดกองเอ่อหนัง fifty First Date ไปนะคะ น่าจะ on ประมาณเดือนกันยาปีนี้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
พูดถึงความพร้อมเลยลูกคอนเสิร์ต
ค่ะ ตอนนี้กำลังอันดับแรกโฟกัสกับเพลงใหม่อยู่ค่ะ ก็เตรียมเพลงใหม่อยู่ แล้วก็ตอนนี้กำลังดำเนินการเตรียมโชว์ของเอ่อ World Tour ครั้งที่ สี่ อยู่ค่ะ ก็มีน่าจะมีโชว์พิเศษพิเศษโชว์ใหม่ๆให้แฟนๆได้ติดตามแน่นอนค่ะ
แสดงว่าช่วงนี้อยู่ไทยบ่อย
เอออยู่ไทยบ่อยประมาณช่วงปลายปีที่แล้วอยู่ไทยบ่อยเพราะว่าบินกลับมาถ่ายหนังเยอะค่ะ แล้วก็ปีนี้งานนี้งานนี้เป็นงานแรกของปีนี้ที่บินมากลับมาเมืองไทยค่ะ
ปี ปีปีที่แล้วก็ได้แบบพาครอบครัวแบบไปเที่ยวในไทยบ่อยขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
บ่อยบ่อยขึ้นค่ะ แต่ว่าความจริงมาถ่ายหนัง schedule ค่อนข้างแน่นมากๆแทบไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่เลยเพราะว่าถ่ายต่างจังหวัดตลอดอะค่ะใช่ก็ไปถ่ายที่ภาคใต้ก็จะแบบ ใช่ไม่ได้ไม่ได้เจอที่บ้านเท่าไหร่ค่ะ
แล้วแต่ละทริปที่เป็นทริปครอบครัวของเรามันสนุกขนาดไหนครับนี่
ค่ะ อะไรนะ
ทริปทริปครอบครัวของเรามันสนุกขนาดไหนเวลาเราไปเที่ยว
ทริปครอบครัวสนุกค่ะ คือนี่เป็นคนชอบ spend time กับครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็ล่าสุดตอนปีใหม่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็มาหาที่เกาหลี ใช่ก็หนาวหนาว ค่ะ ก็ประมาณนี้
อ่ะอยากเปิดปีใหม่มาก็ปังเลยไปมีไปมูหรืออะไรที่ไหนมาไหมครับมีมูอะไรไหม
ปีใหม่เหรอคะ ปีใหม่ <laughs> ยังไม่ได้ไปมูที่ไหนค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะมู ค่ะ อยากให้ปีนี้ปังๆ ใช่
จริงๆเราเชื่อมั่นขนาดกับเรื่องมูเตลู
อะไรมูเตลูก็เชื่อประมาณนึงค่ะ
เออ
รู้สึกว่าเออทำแล้วสบายใจก็ทำใช่ค่ะ อย่างตอนบวงสรวงหนังก็ มีให้เก็บเหรียญ หนูก็ยังเก็บอยู่ทุกวันนี้อยู่ในกระเป๋าตังค์ <laughs> ใช่ค่ะ รู้สึกเออเป็นสิริมงคลก็เก็บไว้
เรียกเรียกว่าเป็นสายมูได้ไหมคะ หรือว่าก็แบบทำตามตามถ้าเขาบอกว่าดีก็โอเค
ก็ประมาณนั้นค่ะ ก็เรียกว่าสายมูได้ไหมก็ได้อยู่นะ คือเขาบอกว่าดีแล้วก็ไป
เราเราปรึกษาใครบ้างไหมครับเรื่องสายมูเนี่ย
ปรึกษาใครไหมเหรอคะ ความจริงก็จะมีเอ่ออาจารย์หรือว่าพี่ที่ดูตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ ก็จะปรึกษาที่ดูที่บ้านให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าก็ต้องเช็คทุกทุกปี
เช็คดวงทุกปีเหมือนกัน
เรื่อยๆค่ะ ใช่คิวทุกครึ่งปี
อุ้ยเร็ว
ทุกปี
มูมูถึงขั้นไหนต้องเป็นสีมงคลไหมหรือว่า
ค่ะ
เออ
ก้าวเท้าไหน
สีมงคลก็ถ้าทุกครั้งที่มีงานสำคัญก็จะเช็คค่ะ สีมงคลหรือว่าเวลาวันที่อย่างเงี้ยหนูเช็คหมด ใช่
เอ้ยอย่างปีนี้แม่หมอว่าไงบ้าง
ไม่หมอว่า
เช็คยัง เช็คยังเช็คยัง
ไอ้หมออันดับแรกก็ หนังจะปังค่ะ
ไม่ เออ
ค่ะประมาณนี้
ไม่มีพกเครื่องรางอะไรติดตัวไหมแบบว่าสิ่งเนี้ยต้องพกไว้
เครื่องราง ไม่ได้พกแต่ก็บางทีมีเหมือนกันที่คุณแม่แบบ สมมติคุณแม่ไปมูมาแล้วก็ให้เป็นสร้อยเป็นกำไลหรืออะไรติดตัวมาก็ก็มีเหมือนกันค่ะ ใช่ เอาละ
ให้ฝากหน่อยครับคอนเสิร์ตอีกทีหนึ่งว่ายังไงบ้างตารางไทม์ไลน์
ค่ะ ค่ะยังไงก็เดี๋ยวเอ่อภายในเดือนนี้นะคะ i-dle จะปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ i-dle จะมีทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองไทยที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ ใครอยากมาดูก็มาดูพวกเราได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมีโชว์ใหม่ๆ โชว์ใหม่ๆ อลังการงานสร้างเตรียมรอ Neverland ทุกคนอยู่นะคะ แล้วก็ยังไงฝาก fifty First Date ที่จะ on เดือนประมาณเดือนกันยาปีนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ฝากน้อง Oppo Reno สี่ Series
ไม่ลืมนะ
ไม่เลย
Oppo Reno สิบห้า Series นะคะ
เอ อ
ห้าจี ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ
โอเคครับเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
insert จะ insert กล้องกลางก่อน
อ๋ออินเสิร์ต